สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 65 นะคะ จะมารายงานเรื่องผลการทำ 5 สของซอย 30 34 35 เนาะแนวรั้วนี้นะคะ เราทำยาวไปจนถึงนู่นละ ถึงซอย 33 กันแล้วนะคะแต่เดี๋ยวเปิ้ลจะมา พาดูในซอยเนาะอันนี้ที่เริ่มที่ซอย 35 นะคะ ก็พวกต้น พวกกาฝากต้นโพอะไรที่ลุกล้ำ ที่มันขึ้นตาม มิเตอร์น้ำนะคะอะไรอย่างเงี้ยเก็บให้แล้วแล้วก็ ของสมาชิกที่วางออกมาลุกล้ำเนาะ ก็แจ้งสมาชิกจัดเก็บนะคะ เห็นไหมคะแนวรางน้ำ นะคะมีการยื่นออกมาทับกันนะคะ อันเนี้ย ก็ไม่จะพูดยังไงนะคะ เป็นก่อนที่เปิ้ลจะมาทำงานเนาะ เดี๋ยวอันเนี้ยยังน้อยนะคะ รบกวนท่านสมาชิกช่วยเก็บ ไม่ให้มันขวางทางระบายน้ำนะจ๊ะ อันนี้บ้านเลขที่ 410 เนาะแต่มันยังเห็นทางระบายน้ำนะคะแต่ว่ามันลุกล้ำออกมา เยอะเกินนะคะ รบกวนช่วยเก็บด้วย แล้วก็ เดี๋ยวพาไปดู นะคะ อันนี้ เข้าไปทำความสะอาดให้ไม่ได้นะคะเพราะว่าติดต้นไม้ที่สมาชิกปลูกเนาะที่บ้าน 408 นะคะ เข้าไปทำให้ไม่ได้ ทำได้แต่ภายนอกนะคะ นี่ 407 เนาะ เขาเอารั้วออกแล้วเนี่ยเทพื้นปูน ออกมานอกเขตรั้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะ 40 40 อันนี้ 407 อันนี้ 406 นะคะ บ้าน 406 รบกวน เก็บของให้พ้นรางน้ำนะคะ นี่เนาะ ขยับเข้าไปนะคะ ให้เรียบร้อย อย่าเห่าลูก ซอยนี้ยังแบบ ไม่เททับรางน้ำนะคะ อันนี้แกลลอนน้ำมันนะคะ รบกวนสมาชิกเก็บด้วยนะคะ เนี่ยตัวอย่างที่ดีเขามีให้เห็นนะคะคือ คุณต่อเติมได้เป็นทางขึ้นลงรถได้นะคะแต่ว่าไม่ได้เททับรางน้ำอันนี้คือตัวอย่างที่ดีบ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย ทาสีฟ้าสวยๆเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ ลองดูบ้าน 403 นะ ถ้าคุณจะต่อเติมสมาชิกอยากจะต่อเติมนะคะคุณก็ต่อเติมแบบนี้นะคะ ให้มันอยู่ในเขตรางน้ำ นะคะ อย่าทับออกมานะคะเวลาเกิดปัญหาระบายน้ำไม่ทันหรือว่าไงเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาของชุมชนเนาะ ซอย35ส่วน อันนี้นะคะเพิ่นทำให้ดูเป็นตัวอย่างคือ ต่อเติมมาระวางแท้งน้ำนอกบ้านไอ้เส้นเมนเส้นนี้นะคะเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นของประปาเมนนะคะเส้นเมนของท่อประปาทั้งซอยเลยนะคะ ถ้าเกิดมันทรุดแตกแล้วนะคะการประปาจะต้องซ่อมท่อคุณ เขาจะต้องทุบย้ายถังออกนะคะอันนี้ถือเป็นการลุกล้ำที่ ผิดกฎอย่างร้ายแรงนะคะเพราะว่า มันเป็นการสาธารณูปโภคภายในบ้านของคุณเอาออกมาไว้ข้างนอกถามว่าไว้ได้ไหม จริงๆมันไว้ไม่ได้แต่ก็ มีคนทำกันเยอะเพราะว่าเราเป็นทาวน์เฮาส์เนาะบ้านมันแคบแต่มาไว้ข้างหน้าแล้วแล้วเวลาเกิดเหตุ ท่อ มันแตกหรือต้องซ่อมบำรุงประปาก็ต้องทุบนะคะทุบแล้วเจ้าของบ้านไม่มีสิทธิ์ขัดแย้งนะคะเพราะว่ามันเป็นที่ส่วนกลางนะคะแล้วก็เป็นท่อประปาของ การประปา รังสิตนะคะ แล้วก็ โอเคอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ นี่ที่ตัดต้นขนุนเมื่อวานนะคะ โซนนี้ถึงซอย34แล้วนะคะ สะอาดแล้วนะคะ เมื่อกี้มีต้นหญ้า ต้นเถามา ต้นไทรนะคะมันออกแต่แขนงกิ่งก้างอยู่ในท่อระบายน้ำนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ลื้อกันออกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาซอย34นะคะ เห็นไหมคะ แท้งน้ำนี่นะคะ อย่างที่เปิ้ลบอก ถ้าต้องซ่อมประปาแล้วทับไว้ก็ทุบนะคะ อันนี้เปิ้ลมาตัดกิ่ง ไอ้ต้น โพต้นอะไรละ อันนี้เหมือนกันนะคะทั้งแถบแต่อยู่ไม่ล้นรางน้ำออกมานะคะรางระบายน้ำแต่แท้งถ้าท่อแตกก็อย่างที่ว่าทุบนะคะเอ๊ะซอยนี้ทำไม แท้งน้ำมันออกมาอยู่นอกบ้าน บ้านหลังนี้คือน่ารักมากเลยนะคะถึงเขาจะเนินสูงเห็นไหม แต่ว่าเขาไม่ลุกล้ำรางน้ำนะคะแต่มีการเทตรงนี้แท้งก็น่ารักนะคะตะมุตะมิเชีย นะคะ แต่เวลาทุบก็ต้องทำใจรับนะ นะคะไม่แปลกนะคะซอยนี้ซอยอะไรเนี่ย34แท้งน้ำออกมาอยู่นอกบ้าน1 2 3 4แท้ง นะคะ แปลกดี นะคะ อ่ะมา อันนี้บ้าน393นะคะ ก็ ทุบรั้วออกนะคะแล้วก็ ทำเป็นทางขึ้นรถอันนี้ก็ตามสะดวกลูกบ้านนะคะไม่ได้ไปเดือดร้อนใครแต่เทป น้ำฝนตกเห็นไหมคะรางน้ำไปแล้วไปตันที่บ้านหลังนี้นะคะเดี๋ยวเปิ้ลนับก่อน4 393 392นะคะ ลุกล้ำออกมาจน อ่ะเนี่ยดูเอา ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ ขออนุญาตท่านสมาชิกนะคะขยับนิดนึง นะคะ อันนี้รางน้ำ นะคะรางระบายน้ำของหมู่บ้านเทปูนทับเลยนะคะ เสมอเลยนะคะ ทับยาวไปจนถึงสุดโน่นเลยนะคะ คือ ถ้าฝนตกน้ำจะระบายยังไงคะ น้ำท่วมขังบ้านหลังนี้น้ำระบายออกไม่ได้นะคะจะไปขังอยู่ที่บ้านหลังนั้น นะคะ หนูกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะป้าอันนี้เจ้าของบ้านนะคะ แล้วดูไทยทับมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะทับรางน้ำ นะคะ คุณป้าจะทุบเหรอคะ
ไม่ได้ทับค่ะยกได้
เนี่ยแผงนี้ยกได้เหรอคะ
อ๋ออันนี้เอาออกได้มันมีท่อมาทางนู้นนะ
ไม่ค่ะมันทับไม่ได้อยู่แล้วแต่อันนี้คือ ปีทำเมื่อไหร่เนี่ย นี่เขียนไว้น่ารักมากนะคะ
ยังไม่ได้ทำบ้านเลยน้ำมันขังน้ำมันขังอะไรมันเหยียบ
ชื่นชม วันที่29 พค 63นะคะ ดีนะคะ
เอาออกได้ถ้ามีไม่มันเป็นร่องน้ำขังเหยียบน้ำมันขังเลยมันไม่ได้
มันทับไม่ได้ค่ะคุณป้าขารางน้ำนี่เห็นไหมรางระบายน้ำ
เดี๋ยวออก
นะคะอันนี้ หน้าบ้านนี้เนาะเดี๋ยวคุณป้าเขาออกให้เพราะว่า มันลุกล้ำแล้วน้ำมันจะขังไว้บ้านหลังโน้นนะคะ ก็อันนี้เปิ้ลรายงานให้เป็นหลังๆไปเนาะก็แถบนี้ทั้งแถบจนสุดซอยนะคะไม่มีขวางทางน้ำแล้ว นะคะ
อันนี้ตกลงให้ออกใช่ไหม
เอาที่คุณถ้าเอาออกได้ก็จะขอบพระคุณค่ะคุณป้า เอาออกถ้าน้ำมันระบายน้ำออกมาไม่ได้ค่ะมันก็จะท่วมขัง
แต่ถ้าทางนี้นะเป็นท่อมันจะไหลทะลุนี่ป้าวางท่อใหญ่ไว้ เอาออก
มันลุกล้ำรางน้ำหมู่บ้านไม่ได้ <laughs> โอเคนะเพื่อนบ้านน่ารักนะคะก็พยายามจะช่วยปรับปรุงขอบพระคุณค่ะ อ่ะบ้านหลังนี้เปิ้ลมาถอนต้นกาฝากให้แล้วนะคะตรงนี้ ต้นใหญ่มากเลยแต่เปิ้ลไม่สามารถเอื้อมไปตัดในบ้านให้ได้นะ ถ้าต้นกาฝากหายไปเปิ้ลตัดเองนะ โอเคตรงนี้อีกนะคะเปิ้ลขุดไปทั้งกอเลย เดี๋ยวเจ้าของบ้านตกใจต้นไม้กาฝากฉันหายไปไหน เดี๋ยวรากมันทำลายท่อประปานะคะ โอเค อันนี้อยู่ที่ซอย34นะ ที่ป้าต้องไลฟ์สดเพราะว่ามันยาวเนอะวันนี้มันทำ น้องๆทำกันไปทีเดียวหลายซอยนะคะ นี่ฝั่งนี้ยาวไปถึงซอย33แล้วนะคะ ซอย33เปิ้ลยังไม่ได้เข้าไปตัด ไอ้กิ่งสารพัดของมันเนาะ แต่เดี๋ยวเปิ้ลพาไปดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะเข้าไปตัดให้ ซอย33นะจ๊ะ เป็นซอยที่เปิ้ล มาทำให้บ้านสมาชิกที่น้ำขังแล้วบากตรงนั้นไปแล้วนะคะ ก็นี่นะคะตัวอย่าง เจ้าของบ้านหลังนี้เปิ้ลคุยไปแล้วเนาะ ทับมาแล้วนะเกดแล้วตอนนี้คือน้ำทำยังไงก็ระบายมาไม่ได้นะคะนอกจากไหลบนถนนแล้วไหลลงมานะคะเพราะลุกล้ำมาแบบ ใช้คำว่าอะไรดี โอเวอร์น่าเกลียด หรืออะไรก็แล้วแต่คุณดูแล้วกันนะคะอันนี้รางน้ำหมู่บ้าน ไม่รู้มันมองไม่เห็นแสงในจอเนาะ ตรงนั้นนะคะอย่าเปิ้ลเอานิ้ว ตรงนี้คือทางท่อรางระบายน้ำและดู นะคะครึ่งหนึ่งล่ะ นะคะไม่ใช่ลุกล้ำเฉพาะรางน้ำลุกล้ำถนนเลย นะคะ ไปไม่ได้ก็น้ำขังซอยนะคะ บ้านหลังนี้ถึงขนาดต้องบากทางไว้นะคะ ถามว่าฝนตกหนักๆก็น้ำท่วมบ้านตัวเองเหมือนเดิมเนาะ เขาพยายามจะแก้ไขปัญหานะ เจ้าของบ้านแต่เสร็จแล้ว น้ำมันก็ออกไปไม่ได้อยู่ดีอะถึงจะบากยังไงเพราะว่า ไปปุ๊บ มันก็ติดบ้านหลังนั้นน่ะนะคะถึงจะทำท่อไว้แต่ มันหักกลางตรงนู้นแล้วแล้วก็จมไปแล้วนะคะช่วยไม่ได้ นะคะ ทั้งแถบเลยซอยไหนเนี่ย ซอย33นะคะ ยาวเลยนะคะ ซอย33นี้ถ้าน้ำท่วมซอยนะคะ ไม่ต้องร้องเรียนนิตินะ ลุกล้ำพื้นที่ส่วนกลางรางน้ำกัน ทุกหลังเลยนะคะ บ้านสวยนะคะ อันนี้ นี่บ้านเลขที่อะไร382อันนี้รางระบายน้ำนะคะนี่ถนนโน่นต้นไม้ นะคะ ปลูกกันลุกล้ำกันน่าสงสารบ้านหลังนี้ ที่จะมา ตั้งแต่380 381นะคะ ถูกปิดกั้นทางระบายน้ำนะคะ ยาวไปจนถึงปากซอยเลยนะคะสองบ้านนี้น่าสงสารมาก ที่ฝนตกน้ำระบายดีไหมคะบนถนน มันถูกกักทางน้ำไว้ตรงโน้นอ่ะ
อะไรนะครับ
เวลาฝนตกน้ำมันระบายดีไหมคะ มันไปติดสามหลังสุดท้ายอ่ะ เขาปิดทางน้ำไว้
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
มันก็ขึ้นเวลาตกอากาศมันก็ท่วม
โอ้โหเวรกรรมน่าสงสารสองหลังนะ เอาเนอะ เดี๋ยวนะคะ380 381นะคะเป็นที่เก็บน้ำฝนของซอย33นะ มาไลฟ์สดให้ดูจะได้รู้ปัญหาของสมาชิกที่แบบ ทนรับปัญหาของการ ละเมิดพื้นที่ส่วนกลางนะ อันนี้บ้าน379เนอะ นี่เหมือนกันนะคะ บ้าน379ปิดทางน้ำตัวเองฝนตกมาไม่เป็นไร ก็น้ำไหลออกไม่ได้ก็ขังไว้ตรงนี้นะคะ378ตามกันมานะคะที่ซอยนี้น่าจะทำตามๆกันนะ คะน้ำขังอยู่ถ้าท่อหักท่อแตก นี่เจอปัญหาอีก หน้ากากอนามัยตรงนี้เปิ้ลไม่สามารถเก็บให้ได้เนาะเจ้าของบ้านน่าจะ ไม่อยู่นะคะมันสกปรกมากเลย นะคะอันนี้แนวรางน้ำนะคะ เวลาฝนตกถ้าน้ำท่วมซอยน้ำน่าจะมาขังอยู่บ้านสองบ้านนั้นนะคะแล้วก็มาขังอยู่บ้านนี้ เพราะที่อื่น ทำพื้นที่นี่นะคะ บ้านหลังนี้เปิ้ลจะบอกว่า เดี๋ยวเปิ้ลจะติดต่อเจ้าของบ้านนะเพราะว่า บ้านหลังอื่นอ่ะเขาลุกล้ำแต่ยังมีท่อนะคะยังมีท่อแบบเนี้ย นะคะถ้าน้ำมันล้น มันยังออกจากท่อไปได้ แต่หลังนี้ ปิดมากเลย 100% นะคะ อันนี้เปิ้ลเพิ่งมาตัดต้นไม้ให้นะคะ ตันเลย376นะคะ ปิดเลย เททำแม่งเลย นะคะเดี๋ยวดู เปิ้ลดู375ให้นะคะ375ด้วย สองหลังนี้นะคะท่านสมาชิกเจ้าของบ้านนะคะ เหนื่อยจะพูดเนาะ พูดไม่ออกสงสารบ้าน นั้นเนาะ นะคะ ซอย33ถ้าน้ำท่วมซอยนะคะ แจ้งนิติเข้าไปก็คือให้ทุบ ส่วนที่มันลุกล้ำพื้นที่ ส่วนกลางนะ นี่บ้านอะไรเนี่ย374นะคะ ลุกล้ำก็เข้าไป อันนี้ถ้าท่อแตกนะคะอันนี้เห็นไหมเมนประปามันอยู่นี่นะคะ ถ้าท่อเมนประปาแตกก็ทุบ นะคะ โอเคอันนี้ที่เปิ้ลมาบากรางน้ำไม่ให้เพราะว่าน้ำมันขังแล้วมันลงท่อไม่ได้เพราะถนนมันทรุด นะคะ ก็แห้งไปแล้วนะคะ อ่ะ ซอย33 33 34 35นะคะ เห็น อ่ะยืนดูให้34 33 34พอกันนะคะ ลุกล้ำพื้นที่รางน้ำจนขนาดนี้นะคะ น่าสงสารเพื่อนบ้านที่น้ำไม่ระบายนะ อันนี้33อันนั้นไป32เนาะ32กำลัง เคลียร์ต้นไม้ริมกำแพงให้นะคะเดี๋ยวเปิ้ลก็จะเดินเข้าซอยแล้วก็ ตัดต้นไม้ นอกบ้านที่มันเป็นต้นไม้ประเภทกาฝากต้นโพต้นหญ้าอะไรให้นะแต่ถ้าเป็นต้นไม้สมาชิกเนี่ย จะไม่เก็บให้นะคะจะไม่แตะนะคะรบกวนสมาชิกช่วยจัดการของตัวเองด้วยนะคะ มันเป็นหน้าเป็นตาของบ้านใครมาเจอหน้าบ้านเราเนี้ย นะคะ เขาก็บอกถึง คุณภาพชีวิตของเจ้าของบ้านได้นะคะ โอเคฮวงจุ้ยเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะอย่าให้มีหญ้ารกอย่าให้เป็นที่ขังของน้ำนะคะ นอกจากอุบัติเหตุที่มันจะเป็นตะไคร่น้ำแล้วมัน ยังทำให้การพักอาศัยร่วมกันของสมาชิก มันเป็น คุณภาพชีวิตที่ด้อยลงไปอีกนะคะยังไงรบกวนด้วยนะคะ สมาชิกท่านใหม่ที่ ยังไม่ ได้ต่อเติมยังไม่ได้ลุกล้ำหรือมีแผนจะต่อเติมก็ขอความกรุณานะคะ มันเป็นกฎหมายนะคะห้ามลุกล้ำเกินพื้นที่ รางน้ำนะคะ ขอความกรุณาด้วยนะจ๊ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ